สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปนี้มาขายสกุชชี่ล็อตใหม่กันนะคะ ก็เป็นของปล่อยนะคะทั้งหมดเลย นะคะ เดี๋ยวเราช่องทางการติดต่อนะคะ ID Line เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงชื่อคลิปนะคะ แล้วก็ค่าส่งนะคะ ลงทะเบียน 40 นะคะ EMS 60 นะคะ บอกเพิ่มตามน้ำหนักนะ รับพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ทักมาปุ๊บสรุปยอดแล้วโอนเลยนะคะ ทางเราอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าติดเรียนนิดนึง แต่ ก็จะพยายามตอบนะคะ ตอบแชทจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ใครอยากให้ตอบไว้ก็ทักเฟซมานะคะ เพราะว่าบางคนรู้จากเฟซเราเนาะ เพราะว่าเฟซตอบไว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ชิ้นแรกนะคะจะเป็นฟันนะคะตำหนิก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ นะคะ คอคนรับสภาพรับราคาได้นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ เป็นของซันชีเลยนะคะ ตัวนี้ราคา 20 นะ ต่อไปนะคะเป็น เด็กผู้หญิงนะคะตำหนิก็ประมาณนี้เลย เนื้อดีนิ่มสโลนะคะ ใครสนใจชิ้นไหนแคปภาพไปเลยนะ ตอนนี้ราคา 30 บาทนะคะ นี่สโลมากทุกคน ตัวนี้เป็นกล้วยพุนิมารุนะคะ อาจจะมีตำหนินิดนึงเนาะ ของไม่ครบนะคะ น้องไม่มีแท็ก ตัวนี้ราคา 50 บาทนะคะ 50เนื้อดีมากทุกคน ตัวนี้เป็นเค้กคาเฟ่ดีเอ็นนะคะตำหนิคือแคกๆแบบนี้เลยทุกคน เนื้อดีนะคะ อันนี้ขายเป็นคู่นะคะ คู่ละ 30 นี่นะคะ ตัวนี้เป็นหัวหนูนะคะ ก็มีตำหนิตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงหูนะคะ เนื้อน้องจะนิ่มสโลนะคะ นิดนึง ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ตัวนี้ราคา 35 นะคะ ตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่อีลิกนะคะ ตำหนิก็แคกๆนะคะ เนื้อดีมากชิ้นใหญ่นะคะ มีเป็นสีนี้กับสีนี้นะคะ ตัวนี้ตำหนิตรงนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ สนใจสีไหนแคปแล้ววงมานะ ปังแผ่นซูมิโกะนะคะ มีตำหนิตรงนี้ ไม่ค่อยสโลนะคะ ตัวนี้ราคา 40 บาท เป็นแฟตๆนะคะ แกะแล้วนะ ตำหนิก็แคกๆนะคะ ตัวนี้ราคา 55 นะคะ เนื้อดีมาก เป็นเค้กหมีแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตำหนินะ เนื้อก็จะนิ่มสโลนะคะ ตัวนี้ราคา 10 บาทนะคะ ต่อไปเป็นบันไดโซะนะคะ นี่มือหนึ่งนะ เนื้อน้องจะนิ่มๆ ไม่ค่อยสโลว์ตัวนี้ราคา 25 บาทนะคะ นี่นะ 25 บาท ตัวต่อไปนะคะเป็นบันคิมมี่นะคะ ตัวนี้ราคา 35 นะคะ อันนี้เป็นแพนเค้กลิงนะคะ คือสภาพน้องใหม่นะคะ แต่ว่ามันจะมีตำหนิ ชิ้นใหญ่มากๆเลยตัวนี้ เนื้อดีนิ่มสโลนะคะ นี่ราคา 60 บาทนะคะ แล้วก็มีเป็นไอติมกาแล็กซี่แบบนี้ตำหนิก็แคกๆนะคะ แต่ว่าตัวน้องใหม่นะ เนื้อดีมากชิ้นใหญ่มากๆ เดี๋ยวเทียบกับเค้กลิงนะคะ นี่ อันนี้ราคาชิ้นละ 60 บาทเหมือนกันนะ ฟักทองนะคะตำหนิประมาณนี้เลย อันนี้เป็นแท็กแล้วก็ลายเส้นนะคะ NIC นะเห็นไหม คือเนื้อน้องดีมาก อันนี้ราคา 40 นะ ตัวนี้เป็นอุนจินะคะ เดี๋ยวให้ดูตำหนินะคะ ตำหนิก็ประมาณนี้เลยนะคะ หอมกลิ่นมะลิมากทุกคน ลายเส้นนะคะ ตัวนี้ราคา 45 บาทนะคะ คือเนื้อดีเวอร์ ตัวนี้เป็นโบนะคะ ตำหนิก็ประมาณนี้เลย นี่นะคะ เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าน้องไม่มีแท็กนะ คือตัวน้องใหม่ ตัวนี้ราคา 35 นะคะ อันนี้เป็นพายชวานะคะ เดี๋ยวดูตำหนิกันเลย นี่นะคะตำหนิน้องก็แบบนี้ทั้งตัวเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อน้องดีมากๆ ชิ้นใหญ่มากๆเลย อันนี้ราคา 40 บาทนะคะ ใครสนใจแคปได้เลย อันนี้เป็นปังแผ่นนะคะ ราคา 30 นะ ตัวนี้ 30 บาทนะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นแบบนี้ อันนี้เป็นแท็กนะคะ อันนี้จะสโล มากนะคะ แต่ว่าบีบไม่ค่อยถนัด ตัวนี้ราคา 30 บาทนะ อันนี้เป็นหมี่เบดโดนะคะ แกะแล้วนะ น่าจะนิ่มๆนะคะ ตัวนี้ราคา 35 นะ ตัวนี้เป็นบัน BT นะคะตำหนิแคกตามตัวแบบนี้เลย ตัวนี้ราคา 20 นะคะ นี่นะ เนื้อดีมาก ยาสีฟันนะคะ ตัวนี้ 30 นะ อันนี้เป็นตำหนิ 30 บาทนะคะ อันนี้เป็นเด็กผู้หญิง LOL 20 คือเนื้อดีเวอร์ค่ะ 20 บาท แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ 20 ตัวนี้30 บาทนะคะ เป็นของคาเฟ่นะ ปังแผ่นคาเฟ่นะคะ ลายเส้นนะคะ อันนี้เป็นแท็ก เนื้อดีนะคะ ตัวนี้ราคา35นะ ปังเมลอนนะคะตำหนิเคคแครกตามตัวเลย สโลนะคะ ตัวนี้35เหมือนกัน อันนี้เป็นน้องหมาในลูกอมนะคะ คือตัวพลาสติกที่มันเป็นลูกอมยังมีอยู่นะคะ ตอนถ้าใครเอาเดี๋ยวใส่ไปให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ราคา25นะคะ นี่นะ25 บาท ปังเนยนะคะ มีสีฟ้านะคะ แล้วก็เป็นสีม่วง ตำหนิแบบนี้เลยนะคะ สีฟ้าจะไม่ค่อยมี อันนี้เป็นแท็กนะคะ ราคาชิ้นละ45 บาทนะคะ สนใจสีไหนแคปไปเลยนะ อันนี้เป็นกระต่ายมิฟฟี่นะคะ อันนี้เป็นตำหนิ อันนี้เป็นแท็กนะคะ ตัวนี้ราคา35นะคะ อันนี้เป็นครีมพับมากระลองใช่เป็นของซาริโอนะคะ แรแล้วนะ ตัวนี้แรมาก ตัวนี้ราคา45นะคะ นี่ เป็นหัวใจของบันนี่คาเฟ่ อันนี้เป็นตำหนิ ตัวนี้ราคา40 บาทนะคะ สโนปี้นะคะ ตัวนี้35สโลนะคะ อันนี้เป็นลูกอมจิ๋วตำหนิก็แคลกเลย ตัวนี้ราคา30นะคะ บันป๊อปปูล่านะคะ ราคา35 บาทนะคะ ไม่มีตำหนิมีนะคะ มันก็จะแคลกนิดหน่อย35นะ เนื้อดีมาก อันนี้เป็นคูมามง อันนี้เป็นแท็กนะคะ คือตัวน้องจิ๋วๆน่ารัก แต่ว่าไม่จิ๋วมากทุกคน ตัวนี้ราคา35นะคะ ตัวนี้เป็นแท็กชาวานะคะ สโลมากทุกคน ตัวนี้ราคา35นะคะ ไอติมคาเฟ่นี้น่าจะเป็นรุ่นเก่าตำหนิประมาณนี้เลย คือจะนิ่มๆนะคะ อันนี้35นะคะ อันนี้เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ มีเป็นแบบนี้ ตำหนิประมาณนี้เลย อันนี้40 บาทนะคะ ชิ้นละ40นะ แล้วก็มีเป็นแบบนี้ อันนี้ตำหนิจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่นะคะ ชิ้นละ40นะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตำหนินะคะ ตัวนี้ไม่น่าจะมีตำหนินะคะทุกคน มีเป็น ball chain นะคะ แล้วก็เป็นตัวสกุชชี่ อ๋อ จะมีแครกนิดนึงนะคะ แต่ว่าหอมเนื้อดีมาก มีลายเส้นไอบูมนะคะ ตัวนี้ราคา100 บาทนะคะ สนใจแคปภาพได้เลยนะ100แล้วก็มีเป็นครัวซองนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจ ตำหนิก็นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้เลย ชิ้นใหญ่เนื้อดีนะคะของ iBoom นะคะ ตัวนี้ราคา120 บาทนะคะ ใครสนใจแคปภาพได้เลย ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นไดโนเสาร์ iBoom นะคะ ตำหนิก็ตรงคอนะคะ แล้วก็ นี่ ของ iBoom นะคะ เนื้อดีมาก ตัวนี้ก็ราคา120 บาทนะคะ สำหรับของล็อตนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครสนใจชิ้นไหนแคปภาพแล้วทักไลน์มาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย